เดี๋ยวมาติดตามเรื่องราวของศิลปินชาวไทยอีกคนนึงนะคะกับมินนี่ณิชาและวง
ครับ
(G)I-DLE นั่นเองนะคะก็มีข่าวออกมาบอกว่าเดี๋ยวจะมีการกลับมากับอัลบั้มเต็มเร็วๆนี้ค่ะ ใกล้จะได้เวลาของการกลับมาแบบครบวงของ (G)I-DLE Girl Group มากความสามารถจากเกาหลีใต้ที่มี main vocal เสียงหลักคนไทยอย่างมินนี่ณิชานะคะล่าสุดเนี่ยทางวงได้ปล่อย teaser นับถอยหลังสู่อัลบั้มเต็มชุดแรกซึ่งใช้ชื่อว่า I Never Die ที่สาวๆ member วงนี้มากับลุคสวยดุแปลกตาค่ะรวมทั้งผลงานเพลงชุดนี้ก็เป็นงานเพลงชุดแรกที่ (G)I-DLE จะโปรโมทกับ 5 สมาชิกของวงหลังจากการอำลาวงของซูจินเมื่อกลางปีที่แล้วโดยในปี 2021 ที่ผ่านมาช่วงต้นปีนะคะ (G)I-DLE ประสบความสำเร็จอย่างมากกับผลงานเพลงชุด I Burn ที่ปล่อยในเดือนมกราคมกับเพลงเอกก็คือ Hwa ซึ่งสามารถครองชาร์ต iTunes ได้ 51 ประเทศทั่วโลกและก็ถือเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดบิวต์ในปี 2018 ที่ทุกเพลงในผลงานชุดเดียวกันของ (G)I-DLE นั้นติดชาร์ตเมลอนในเกาหลีใต้ได้ทั้งหมดไม่นับรวมที่คว้าแชมป์มาได้ถึง 10 ครั้งจากมิวสิกโชว์ทางทีวีซึ่งมากที่สุดนับตั้งแต่เคยเปิดตัวมาเลยค่ะก็ไม่แปลกใจนะคะที่ทางวงนั้นจะมียอด stream ผลงานบน Spotify ทะลุพันล้านครั้งได้เป็นวงที่ 4 ในบรรดาเกิร์ลกรุ๊ป K-POP หลังจากได้เปิดตัวมาแค่ 3 ปีซึ่งถัดจากงานเพลงชุดที่ว่ามาทาง (G)I-DLE นั้นก็เน้นโปรโมทกับโปรเจกต์เดียวกันมาตลอดนะคะแล้วก็ปล่อย teaser อัลบั้มเต็มล่าสุดนี้แฟนๆก็ต่างเฝ้ารอกันเป็นอย่างมากโดยอัลบั้ม I Never Die กับเพลงเอกก็คือ Tomboy มีกำหนดปล่อยในวันที่ 14 มีนาคมนี้เวลา 4 โมงเย็นตามเวลาในประเทศไทยค่ะแหมแจ่มเลยเดี๋ยวรอฟังผลงานนะคะ
ใช่ครับ